สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็พบกับความดีใจอย่างนะคะคือว่าพานของห้องเรานี่นะคะได้ที่สามค่ะ
รางวัลที่สามได้มสี่ทับ สี่ทับ สี่ทับหนึ่งค่ะ
แสดงความดีใจด้วยค่ะตบมือค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ห้องเราเนี่ยค่ะก็ได้จัดห้องใหม่ค่ะสวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะซึ่งห้องเราก็มีความภูมิใจมากค่ะที่ได้พานที่ที่สามนะคะแล้วก็ พูดเรื่องอะไรนะคะเรื่องที่สาม ค่ะก็วันนี้ค่ะที่ฉันก็ภูมิใจค่ะแล้วห้องของเราก็มีความภูมิใจมากนะคะ ก็อย่าลืมค่ะไปกดไลค์กันเยอะนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพราะว่าพิธีกรก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็พานนะคะเราก็ตั้งใจทำงานมากก็ห้องนี้นะคะเราก็ตั้งใจแต่งตกแต่งมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากตัวพาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะกับ4/1 แมทนิวรีพอร์ตนะคะสวัสดีค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อะไรวะอันที่สามลืม